แม่บางคนเจตนาดีเลี้ยงลูกป้อนข้าวลูกใช่ไหมแม่บางคนอาจจะมีวิธีป้อนที่แบบโอ้โหแบบจะแบบน่าทานมากเลยเนาะส่วนแม่บางคนเช่นคุณเคนะลีลาการป้อนลูกอาจจะโอ้โหแบบไม่ไม่ไหวนะใช่ไหมแบบ <laughs> สมมติไงไม่เหมือนกันนะเพราะบางคนน่ะแม้แต่ให้นมลูกน่ะเป็นงานที่แบบ มารดาของโลกคำว่ามารดานี่แต่ถ้าช่วงไหนที่แม่อารมณ์ไม่ดีนะ สารเคมีร่างกายไม่ดีเนี่ย พอจิตใจไม่ดีลูกที่มันดูดนม นมเนี่ยส่วนผสมก็จะมีอารมณ์ปนไปด้วย อารมณ์โกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทเบียดเบียน ทุกข์หนักเนี้ย เด็กก็จะดูดซึมซับพลังงานที่ไม่ดีไปด้วย บ่อยๆบ่อยๆขึ้นมีผลต่อเด็กได้นะมีผลต่อเด็กได้เพราะอารมณ์แม่ไม่ดีเราให้นมลูก ฉะนั้นถ้าช่วงไหนที่แม่เราเนี่ยเรายังอารมณ์ไม่ดีเนี่ย ก็อย่าเพิ่งให้อารมณ์นมลูกตอนนั้นดีกว่าอาจารย์ว่านะ